สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานจากโรงแรมแล้วพี่น้องค่ะ อีนางสิเอาหยังให้เบิ่งค่ะ พี่น้อง โอ๊ย กลิ่นหอมมากเลย นี่เห็นบ่ กับข้าวพี่น้อง กับข้าวยังดีเลยอะ เป็นเนื้อ อ่า เป็นเนื้อแกะมั้ง เนื้อแกะตุ๋นซอสพี่น้อง เห็นบ่ อย่างดีเลย อันนี้เป็นกับข้าวที่ว่าโรงแรมเขา เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงลูกค้าที่ว่าเป็นบุ บุ อ่า บุฟเฟต์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาหาร อาหารของโรงแรมเนี่ยจะเป็นแบบบุฟเฟต์ค่ะ ลูกค้าเข้ามา อ่า มา มาเช่าโรงแรมแบบจัดคณะทัวร์มาจั่งซี้นะ เขาก็ทำอาหารเลี้ยง เลี้ยงลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่บัดทีนี้ลูกค้าเขากินบ่เบิดน่ะ บุ เป็นบุฟเฟต์น่ะ ลูกค้าเขากินบ่เบิด อาหารเหลือเป็นถาดถาดน่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ปกตินี่อีนางบ่ได้ห่อเลย เพราะว่า มีคนส่งข้อความมา เพราะว่า อั่น เพราะว่าหยัง เพราะว่า อ่า ส่วนมากแล้วเขาบ่ได้ให้พนักงานห่อ บ่ บ่แม่นว่าเขาบ่ได้ให้พนักงานห่อดอก ก็คือบ่มีผู้ใดบอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่รู้ว่าพนักงานสามารถที่จะห่อได้บ่ คันเกิดว่าพนักงานสามารถห่อได้นี่พี่น้องเอ๋ย เยอะมากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถให้พนักงานนี่ประหยัด ประหยัดเงินค่ากับข้าวแลงไปได้ ทิ้งเป็นถาดถาด อะ แล้วอาหารดีนะ อะ อาหารอย่างดีพี่น้อง อะ อาหารอย่างดีทิ้งเป็นถาดถาด เออ แต่ว่าทางโรงแรมเขาบ่ได้มีนโยบายให้ ให้ อ่า ลูกค้า เอ๊ย พนักงานห่อกลับบ้านจั่งซี้นะ อ่า เป็นที่ว่าเป็นกับข้าวบุฟเฟต์ที่เลี้ยงลูกค้าน่ะพี่น้อง อีนางเสียดายมากเลยพี่น้องคะ เบิ่งค่ะ กับข้าวอย่างดีนี่อีนางห่อมานี่ยังเหลือ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ เหลือเยอะมากเลยนะ นั่นแหละ เนาะค่ะ พี่น้องว่าบ่ พี่น้องว่าบ่ว่า อั่น เขาน่าจะมีแบบว่า อ่า ไหน ไหนไหนกับข้าวมัน เขา เขาก็จะถิ้มอยู่แล้วน่ะ ทำไม ทำไมถึงบ่ให้พนักงานห่อกลับบ้าน แบบห่อกลับไปกินบ้านแบบนี้ มันก็ยังได้ ได้ประโยชน์มากกว่าแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วง ช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ย พนักงานก็ได้งานน้อย ได้เงินน้อยจั่งซี้น่ะ น่าจะให้พนักงานห่อกลับบ้าน ห่อกลับไปกินบ้านเนาะ แบบ แบบว่าเป็น เป็นข้าวแลงจั่งซี้ก็ช่วยพนักงานประหยัด อ่า ประหยัดค่ากับข้าวไปได้ พี่น้องว่าบ่ ว่าคืออีนางบ่ เออ อีนางเสียดายมากเลย อีนางไปห่อมา <laughs> อีนางย่างไปถามเขาเลย พี่น้องว่าอีนางหน้าด้านบ่ อีนางถามเลยเดะ เออ อีนางเป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนเว้าตรงตรงเนาะค่ะเนาะ อยากรู้หยังก็ถามเลยพี่น้องคะ อย่าไปเขิน อย่าไปอายก็ถามเลย คันเขาบ่ให้เดี๋ยวเขาก็บอกเองเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางไปถามก็ได้มานี่ พี่น้องเห็นบ่ ได้ไปให้พ่อใหญ่กิน เออ กับข้าวดีมากเลยนี่ อีนางหยิบมาสามชิ้นเนาะค่ะ มีเหลือ โอ้โฮ มักกะลง มักกะโรนีนี่เหลือเยอะมาก เหลือเป็นถาดถาดนะพี่น้องคิดเบิ่งติ เขาในครัวจะต้องถิ้มน่ะ เออ โอ้โฮ เสียดายมากเลยกับข้าว แล้วกับข้าวดีด้วยนะ อีนางมานั่งเทิงรถไฟแล้วค่ะ กำลังที่จะนั่งรถกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นั่งรถไฟกลับบ้าน มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ว่ารถไฟเดินทาง ไอ้ เปิด เปิด เป็น ไอ้ เขาเอิ้นหยังว่ารถที่รถ รถไฟแล่ เอ่อ รถไฟแล่นแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่หยุดมาตั้งแต่วันที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เจ็ดมื้อ อาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้องคะ มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม รถไฟแล่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางกลับบ้าน เลิกงาน ที่จริงอีนางจะต้องเลิกงานสามโมงครึ่ง แต่ว่าอีนางเสร็จเบิดแล้วก็บ่รู้ว่าสิรอเวลาเฮ็ดหยังค่ะ คันเกิดว่าอีนางรอสามโมงครึ่งนี่อีนางจะต้องขึ้นรถไฟตอนประมาณ อ่า สี่โมง สี่โมงสิบค่ะ คันว่าอีนางกลับตอนนี้อีนางก็สามารถขึ้นรถไฟรอบบ่ายสามเก้านาทีเนาะค่ะเนาะ ขี้คร้านรอค่ะ บ่ต้องไปรอดอกพี่น้อง เราเมื่อย เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็กลับ กลับบ้าน มื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้สิบเก้าห้อง แต่ว่าเป็นห้องจองทั้งหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อากาศข้างนอกหนาวจ้ะ ช่วงนี้ มื้อนี้หนาว หนาวมาก มื้อนี้ลมแรงมากมากเลย กลับไปฮอดบ้านก็พู้นแหละ รถไฟออกเก้าโมง เอ๊ย สามโมงเก้านาที ก็ไปถึงสถานีดาแลบ้านอีนางประมาณ อ่า สามโมง สามโมงสี่สิบ จะอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สามโมงสี่สิบ คันว่าพ่อใหญ่ออกมารับก็ได้กลับบ้านเลย คันว่าพ่อใหญ่บ่ออกมารับก็ต้องรอรถ รอรถเมล์เข้าบ้านตอน อ่า สี่โมงสิบห้าเนาะค่ะเนาะ แต่พ่อใหญ่ก็คงจะออกมารับนั่นแหละ เพราะว่ามื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่น อ่า ตัดไม้เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไม้ที่ว่าเอาไปกองไว้บ้านเสร็จแล้ว ตอนแรกอะ มื้อนี้ ตอนแรกมื้อนี้พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นจะไปเอาไม้อีก ไปเอา ขับรถไปเอาไม้แล้วมาแวะรับอีนางนำ อีนางนำไปช่วยแล้วเลาขนไม้ แต่ว่ามื้อนี้เลาบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ สงสัยคงจะไปมื้ออื่นนั่นล่ะ <sighs> กับข้าวพี่น้องคะ มื้อนี้ได้ข้าวแลงกินแล้ว มาถึงสถานีรถไฟเมืองดาแลแล้วพี่น้อง ข้างนอกลมแรงมากเลย สรุปแล้วผัวบ่มารับ <laughs> สรุปแล้วผัวไม่มารับจ้ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ บ่ บ่มารับ เพราะว่าเพิ่นคาตัดไม้อยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้นางรอกลับกับรถเมล์เอาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมานั่งอยู่ในห้องพักผู้โดยสารข้างนอกลมแรงมากพี่น้อง ลมโคตรแรงเลยมื้อนี้ นั่งรอประมาณ อ่า สิบห้านาทีเดี๋ยวรถมาเนาะค่ะ อีนางก็หิวข้าวอยู่เดะเนี่ย ว่าสิย่างไปซุปเปอร์มาร์เก็ต โอ๊ย บ่ย่างไปดอกลมแรงคักค่ะ นั่งรออยู่นี่แหละพี่น้อง ดีคือกันบ่ต้องเสียเงิน <laughs> มื้อนี้เฮ็ดงานก็ได้โค้กมากินพี่น้อง โค้กอยู่ในห้องลูกค้า ลูกค้าเขาบ่กินแล้วเขาเอาถิ้มไว้เนาะค่ะเนาะ ไปไสแล้วล่ะโค้ก นี่โค้กยังบ่ทัน โค้กขวดน้อยยังบ่ทันได้เปิดเลยค่ะ นี่จ้ะ ยังบ่ทันได้เปิดเลย ลูกค้าถิ้มเอาไว้ใน ในตู้เย็นน้อยในห้อง ในห้องของลูกค้านั่นล่ะ มีบางมื้อนี่อีนางได้โค้กขวดใหญ่นี่ แพ็กหนึ่ง อ่า แพ็กหนึ่งมันมี มันมีสี่ขวดแม่นบ่ อีนางได้สามขวดเต็มเต็มเลย <laughs> ลูกค้าเพิ่นซื้อมาแพ็กหนึ่ง แล้วนี่เพิ่นกิน กินไปขวดหนึ่งพี่น้อง สามขวดเอาถิ้มไว้ จักก็ซื้อมาเฮ็ดหยัง ลูกค้าลืมเอากลับหรือว่าบ่เอากลับเพราะว่ามันหนักหรือว่าอิหยังจั่งใดก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ ซื้อมายกแพ็กเลยพี่น้องค่ะ กินไปขวดเดียว เดี๋ยวนอกนั้นก็เหลือถิ้มไว้ เบียร์คือกันกระป๋องเบียร์อีนางก็เคยได้เกือบ เกือบ อ่า เกือบเต็มแพ็กพี่น้องค่ะ เอาไปให้พ่อใหญ่ <laughs> โอ้ย มื้อนี้ก็จักจะกินข้าวกับอิหยังดอก มีข้าว อื บางทีก็เบื่อกับข้าวเด้พี่น้องค่ะบ่รู้สิเฮ็ดอิหยังกิน โอ้ยนั่งรอเวลารถหมดไปอีกหนึ่งวันค่ะชีวิตในเมืองนอกพี่น้อง หมดไปอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวก็สิ้นเดือนเดี๋ยวก็ได้ส่งเงินกลับไทยอีกแล้วพี่น้องค่ะอีนางยังบ่ทันได้เบิ่งอ่าค่าเรตเงินเลยค่ะว่ามันขึ้นหรือมันลง แต่แต่ถึงแม้ว่าจะเบิ่งก็เบิ่งไปเท่านั้นแหละค่ะเพราะยังไงก็ต้องส่งคือเก่า <laughs> นะคะเนาะถึงเวลาก็ต้องส่งพี่น้อง วันศุกร์นี่ก็ได้เลิกเรียนขับรถแล้วเนาะค่ะเนาะเรียนตอนเช้าแปดโมง เรียนขับรถแปดโมงจนถึงเก้าโมงครึ่งแล้วอีนางก็เข้าเฮ็ดงานต่อเลยเนาะค่ะเนาะ กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง สรุปแล้วพ่อใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะจ้ะตอนแรก ตอนแรกพ่อใหญ่โทรถาม อ่า ตอนแรกพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นกำลังสิเฮ็ดปลาจ้ะ เฮ็ดปลาแต่บัดทีนี้เรามาตัดเราไปตัดไม้ก่อนนะคะ ตัดหลังบ้านนี่แหละค่ะเนี่ยตัดข้างๆบ้านนี่ล่ะ อีนางก็เลยสิเอาอ่า กับข้าวที่อีนางเอามานั่นให้เลาเนาะจ้ะเนาะส่วนอีนางก็จะกินข้าวกับปลาทอดเมื่อวานนี่แหละค่ะแล้วก็ น้ำพริกปลาแดกเมื่อวานนี่แหละจ้ะ อีนางต้มมาม่านำหน่อยนึง เป็นมาม่ากระป๋องนี่ค่ะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเอา พี่น้อง ใส่ลูกชิ้นหน่วยใหญ่ๆจ้ะนี่นางกินข้าวตอนนี้นางหิวข้าวค่ะ กินง่ายๆบ่ต้องอิหยังยุ่งยาก อยากซดน้ำมันร้อนก็ ต้มมาม่าเอาค่ะง่ายๆโอ้ยน้ำ <laughs> เด้อมากินข้าวกัน มาม่าต้มยำกุ้งพี่น้อง ต้มกินซดน้ำมันร้อน อีนางสิบีบบักนาวลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอาจจะใส่พริกผงนำเดี๋ยว คนก่อน น้ำขึ้นหน่อยเถอะวะ น้ำหน่อยพี่น้องใส่น้ำหลายมันก็จืดนี่ก็จืดแล้วเด้เนี่ย บีบบักนาว โอ้ยแสบมือ บีบบักนาวใส่พริกผง น้ำปลาลงไป พริกผงลง แซ่บๆพี่น้อง เบิ่งลูกชิ้นนี่นางหน่วยบักใหญ่ๆเลย หน่วยใหญ่สะใจมาก หน่วยใหญ่สะใจมากเลยว่าคนเฮ็ดขี้คร้านปั้นตัวนี้ <laughs> อืม แซ่บ ชิมชิมกัน อืม บ่ลองถามเด้อเป็นหยังคือยืนกิน ขี้คร้านนั่ง ข้าว น้ำพริกปลาแดกเมื่อวานนี่นะพี่น้องเมื่อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานอีนางก็กินเด้ ข้าวปลาทอดกับน้ำพริกปลาแดกนี่ล่ะ อืมแซ่บจน <laughs> จ้ะ มื้อนี้บ่มีผักขี้คร้านต้ม อืม แซ่บ อืมมีแฮง เลิกงานกลับมาเมื่อยๆพี่น้อง เมื่อคืน เมื่อวานกินน้ำพริกปลาแดกกับมือ กินเสร็จคันคันมือไหม มือเป็นผื่นแดงขึ้นอยู่ ปลาแมคเคอเรลปลาซาบะนี่มันแซ่บเลยพี่น้องมันมัน แบบกินมันแห้งแห้งเลย <laughs> ปลาร้า ปลาร้าจาก จากวิรัตอีนางเบิดแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้าในเมืองไปซื้ออยู่ อืม ทั้งมาม่าทั้งข้าวบัดนี้นะ ลูกชิ้นไหม จัมโบ้เลยอ่ะ อื้อหือ แซ่บ เฮ็ดงานไม่เมื่อย อยากกินอีหยังร้อนๆเผ็ดๆก่อนนี้แหละพี่น้องมาม่า ง่ายที่สุด อืม อืมเริ่มอิ่ม เท่านี้แหละพี่น้องกับข้าวอีนาง บ่ต้องหยังละมากมาย อืม อิ่ม แล้วแหละข้าวแลง บ่ต้องอิหยังยุ่งยาก กินอิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนพี่น่ะ ไปละค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า <laughs>